สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นความรักนะระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้นะ เป็นปักหลังของเดือนกันยายนแล้วนะคะ มาดูกันนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของพวกคุณชาววันพฤหัสจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่หมอจะดูหัวข้อคนโสดก่อนนะ แล้วก็ตามมาที่คนมีคู่นะคะ มาขอพลังงานของคนโสดนะคะ ที่เกิดวันพฤหัสเลยนะ แม่หมอจะดูพลังงานพวกคุณก่อนนะคะ พวกคุณเป็นยังไงกันบ้างเนาะ มา คนโสดที่เกิดวันพฤหัสนะคะ โอ้โห เก้าดาบนะ ใบแรกก็ เครียดละนะ มาดูกันต่อนะคะ โอ้โห สิบดาบ วันพฤหัส อืม โอ้ โอเค ทนอีกหน่อย เดี๋ยวหลุดละนะ ชาวคนโสดวันพฤหัสนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือการงานก็แล้วแต่นะ การโดนทิ้งโดนเทการเลิกลาหย่าร้างนะคะ หรือว่าในเรื่องของการงานนะ เจ็บปวด โดนไล่ออกลาออก ธุรกิจเจ๊งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อะไรก็ได้ที่มันมีแต่ความเครียดสะสม มันมีแต่ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานทั้งกายทั้งใจ การโดนหักหลัง ความผิดพลาดต่างๆ หรือสิ่งที่มันเกิดต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะ บางคนมีเกณฑ์ผ่าตัดไหม เป็นโรคเกี่ยวกับสายตาไหม ปวดหลัง นะคะ อะไรแบบเนี้ยได้ด้วยนะคะ บางคนเป็นในเรื่องของสุขภาพก็ได้นะ คุณทนอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดือนตุลามันจะดีขึ้นนะคะ เออ เดี๋ยวประมาณปลายเดือนเนี่ย ประมาณเดือนตุลาเนี่ยมันจะดีขึ้นแล้วนะคะ อืม มีเกณฑ์หลุดพ้นสิ่งต่างๆ คุณเหมือนได้เกิดใหม่เลยนะ แม่หมอจะบอกให้ มันเหมือนได้เกิดใหม่แล้วครั้งนี้นะ ชีวิตมันพลิกเลย มันพลิกผันเลยนะคะ จากแย่สุดๆอ่ะ กลายเป็นดีสุดๆนะคะ เหมือนตกนรกปุ๊บขึ้นสวรรค์ทันที อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะ คุณจะมีชีวิตที่มันสุขสบายมากขึ้น เหมือนมันหลุดพ้นจาก สิ่งเลวร้ายหรือหลุดพ้นจากกรรมที่ไม่ดีนั่น หรือวิบากที่ไม่ดีนั่นแหละนะ แต่ช่วงระยะเวลานี้นะ สวดมนต์และทำบุญไปด้วย นั่งสมาธิไปด้วยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะช่วยเกิดขึ้นเร็วนะ บุญเนี่ยมันจะเข้ามาอุปถัมภ์นะ ให้ชีวิตของเราเนี่ยมันสุขสบายขึ้นได้รวดเร็ว มันหลุดพ้นได้เร็วกว่าเดิม แบบนี้เป็นต้นนะคะ เออ มีเกณฑ์ที่จะได้ชีวิตใหม่ ได้บ้านใหม่ ได้ย้ายที่อยู่ใหม่ ได้ย้ายที่ทำงานใหม่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เออ หรือไม่ชีวิตของคุณมันจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละ อย่างที่บอกนะ มันจะหลุดพ้นสิ่งเลวร้ายหรือว่าเคราะห์กรรมต่างๆ มาดูสถานการณ์ความรักของคุณบ้างนะ คนโสดวันพฤหัส <coughs> สถานการณ์ความรักของพวกคุณเป็นยังไงมาดูกันนะคะ Magician หนึ่งเหรียญแล้วก็ Magician เก้าเหรียญ แล้วก็ อะไรนะ Strength สิบคทาโอ้โหพลังงานค่อนข้างสวยนะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ เออคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นก็ได้หรือไม่ก็ไม่ทราบนะอาจจะแบบจบในเรื่องของความรักไปแล้วบางคนจบไปแล้วนะแล้วดีขึ้นแล้วก็ได้นะคะแม่หมอจะบอกว่าคุณจะเจออะไร ถ้าในเรื่องของความรักนะคุณจะเจอคนที่ใช่คุณจะเจอคนที่ คนที่มีค่านั่นแหละมันเหมือนเขาเรียกอะไรนะ มีมีคู่เหมือนถูกหวยอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเออนั่นแหละ ที่ว่ามีคู่ดีอ่ะเจอคนที่ใช่อ่ะเจอคู่ที่แบบดีมันจะเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นนะคะเออเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแบบนี้เป็นต้นนะคะการเริ่มต้นครั้งนี้อาจจะนำมาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะชักจูงให้คุณกับเขามาพบกันก็ได้นะอาจจะเป็นมีเพื่อนแนะนำ มีผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ต้องมีตัวกลางชักนำให้คุณแล้วเขามาพบกันแบบนี้เป็นต้น ค่อนข้างที่จะดีมีเกณฑ์สานความสัมพันธ์กับชาวธาตุดินค่อนข้างโดดเด่นนะพฤษภมังกรกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะโดดเด่นที่ชาวราศีสิงห์แบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการทุ่มเทให้แก่กันและกันด้วยพอสมควรเลยนะ เจอคนที่มีสง่าราศีก็ได้นะหรือเป็นคนที่แบบรูปร่างหน้าตาดีนะเออมีเกณฑ์ที่จะมีความสุขนะในเรื่องของความสัมพันธ์ความจริงจังต่างๆนะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคุณอาจจะเจอคนที่หน้าตาดีหรือว่าคนที่เขามี ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีก็ได้มีเงินด้วยก็ได้นะคะ เรียกว่าสานความสัมพันธ์ค่อนข้างดีแหละมาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะมาคนวันพฤหัสนะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคนคนนี้เขาคือใครนะ แฮงแมน เด็กเหรียญ คิงดาบ ห้าถ้วย สี่คทา คนคนนี้นะคะต้องเป็นคนที่เคยผิดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมานะคะเอออาจจะเพิ่งหย่ามาเพิ่งเลิกมาก็ได้ด้วยนะคะหรือมีปัญหาในเรื่องของความรักมานั่นแหละเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดนะคะจริงจังกับชีวิต นะอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณเป็นคนที่มีความจริงจังเกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตหน้าที่การงานหรือฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาความเหนื่อยยากมามากก็ได้แต่คนคนนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นคนที่ดุดันพอสมควรนะคะกล้าได้กล้าเสียแบบนี้เป็นต้นนะอืมแต่มีความมั่นคงในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเนี่ย ยังมีความทุกข์ยังมีความเจ็บปวดหรือเป็นคนที่ยังจำเกี่ยวกับในเรื่องของอดีตอยู่เลยเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นด้วยก็ได้นะติดกันเนี่ยนะ เอออาจจะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นสักหน่อยนะคะคนคนนี้ อืม น่าจะเป็นคนที่มีความผิดหวังในเรื่องของการแต่งงานมาแล้วแหละ นะผิดหวังในเรื่องของชีวิตคู่มา หรืออีกในหนึ่งเป็นคนเก่าของคุณได้ปะเนี่ย นะคะเป็นคนเก่าของคุณหรือเปล่าเนี่ยนะได้กลับมาเริ่มเริ่มกันใหม่เนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่นะมาดูซิว่า คบกันแล้วคุณจะได้คบกันไหมล่ะนะคุณกับเขาจะได้คบกันไหมไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครก็ตามนะ คนโสดวันพฤหัสจะได้คบกับคนคนนี้ไหมคะมาดูกัน หนึ่งถ้วย โอ้ Queen of Wands คบแน่นอนมาขอโอกาสมีเกณฑ์เป็นคนเก่าสูงมากๆนะคะ มีเกณฑ์เป็นคนเก่าสูงมากๆนะมาขอโอกาสมาคบกันแบบนี้เป็นต้นถ้าไม่อย่างนั้นคนคนนี้ก็เป็นคนใหม่ได้ด้วยนะคะคบกันแน่นอนนะคะรู้สึกว่าปิ๊งปังกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกันเลยนะรู้สึกอยากขอความรักขึ้นมาทันทีเลยนะคะอืมรู้สึกว่ามีเสน่ห์ดึงดูดต่อกันแบบมากๆในครั้งแรกที่พบกันที่เจอกันคบกันแน่นอน มาดูสถานการณ์การคบกันของพวกคุณดีกว่านะคะว่าคบกับคนคนนี้แล้วจะดีไหมนะสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคุณจะเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในความสัมพันธ์มาดูกันนะคะ สามเหรียญ โอ้โหสองถ้วยหนึ่งคทา เจ็ด โอ้พลังงานสวยมากๆนะคะไม่ต้องกลัวคบได้เลยนะคะคนคนนี้ นะถ้าเป็นคนเก่าๆกลับมาเขาอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะเพราะการคบกันครั้งนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะมันเป็นการสานฝันด้วยกันมันเป็นการที่แบบ เขาเรียกอะไรมันเป็นคู่รักอะนะคะมันมีความพลังงานของความเป็นเนื้อคู่รักกัน มากๆมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆมีไฟต่อกันมากๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ บางคู่มีเกณฑ์การเป็นคู่หุ้นส่วนธุรกิจกันด้วยนะเนี่ยนะคะเอออาจจะได้มีเกณฑ์การเริ่มต้นธุรกิจร่วมกันก็ได้หรือเริ่มต้นทำอะไรร่วมกันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ การสานฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการคิดโปรเจกต์อะไรร่วมกันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะเออในเรื่องของธุรกิจมีเกณฑ์ทำธุรกิจร่วมกันสูงมากๆนะสำหรับคู่ของคุณและเขาแบบนี้เป็นต้นถามว่าดีไหมดีมากนะคะการคบกันของคุณและเขาดีมากมันมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่อยู่นะอืมมีพลังงานความเป็นเนื้อคู่ ถึงแม้ว่าพลังงานตัวเขาเนี่ยจะค่อนข้างย่ำแย่มาก่อนหน้านี้เขาอาจจะเจอเรื่องยากหรือเจอชีวิตอะไรที่มันไม่ค่อยดีอะนะเท่าที่แม่หมอเห็นนะนะคะ อืม นั่นแหละนะแต่ว่าพอเวลาเขามาคบกับคุณค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะคะ มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความรุ่งเรือง อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายของเขาเป็นสี่คทานะ เออ ก็แปลว่าคนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะมั่นคงได้นะคะ มั่นคงได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเคย คืออีกอย่างหนึ่งนะ เขามีประสบการณ์มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่หมอมองว่าเขาจะไม่ให้พลาดไง คนคนนี้นะคะ เออ พอคบกับคุณแล้วก็โอเค พลังงานสวยมาก มาดูกันคุณแล้วเขาจะเจอกันที่ไหนนะ มาดูกัน อ่า ในเรื่องของการลงทุนธุรกิจการเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อืม มาดูขออีกใบหนึ่งนะคะ คุณจะเจอกับเขาที่ไหน <laughs> สถานการณ์แห่งความวุ่นวายเหรอ ความขัดแย้งหรือกำลังมีปัญหาเลย ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ กำลังมีปัญหากำลังวุ่นวายเนี่ย ตัวคุณเองอาจจะเจอปัญหามาเนี่ย แล้วคุณเจอกับเขาแบบนี้ก็ได้นะ เออ แล้วคุณเจอกับเขาอะไรประมาณนี้ มาดูกันนะคะ แล้วคุณล่ะ เออ มาดูความรู้สึกกันบ้าง คนคนนี้เห็นคุณครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ โอ้ justice นะ คุณมองว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนมากๆนะคะ เออ เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่ทำอะไรต้องถูกต้อง รักความยุติธรรมอะไรแบบนี้เป็นต้น เออ นะ ไม่ชอบอะไรที่มัน หมกเม็ดน่ะ เออ ชอบอะไรที่มันชัดเจน ตรงไปตรงมา เออ แบบเนี้ยนะ ในสิ่งที่เขามองคุณนะ มาดูซิ แล้วคุณล่ะนะคะ เห็นคนคนนี้ครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ The Moon ขออีกใบนะ Queen of Wands นะคะ ขอโทษ Queen Queen of Cup ไม่ใช่ Queen of Wands Queen of Cup นะคะ สิ่งที่คุณเห็นคนคนนี้ครั้งแรกอะคุณมองว่าเขาเศร้าๆอะ คุณมองว่าเขามีความเศร้าเหมือนเขารอคอยใครบางคน หรือว่าเขามีความกังวลมีความวิตกกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณก็มองว่าเขาเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะ คุณมองว่าเขาเป็นคนใจดี นะคะ เออ เป็นคนใจดี เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งแหละ แต่มันเหมือนแฝงพลังงานความเศร้าหรือว่าความทุกข์ใจหรือ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คนคนนี้เป็นนะ ที่คุณรู้สึกได้นะ อืม แต่มุมหนึ่งคุณมองว่าเขาเป็นคนน่ารักแหละ เป็นคนที่ชอบ take care ก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น อ่ะ นี่คือสิ่งที่คุณมองนะคะ โอเค มาดูพลังงานของคนมีคู่กันบ้าง แม่หมอก็ขอจบของคนโสดเท่านี้เนาะ มาดูคนมีคู่กันบ้างนะคะว่า พลังงานของคนมีคู่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มา คนมีคู่ที่เกิดวันพฤหัสนะ มาดูซิว่าพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง ดูพลังงานพวกคุณก่อนนะ มา The Moon ใบแรกก็ The Moon เลยนะ โอ้โห ห้าถ้วย คิงดาบนะ ดูเหมือนเข้มแข็งมากเลยนะ <laughs> ดูเหมือนไม่สะทกสะท้าน ดูเหมือนไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ในใจทุกข์มากนะคะ เออ ในใจทุกข์มากเลย รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเจ็บปวดนะ มีแต่ความเหงา มีแต่ความเศร้า มีแต่การรอคอย มีแต่ความกังวลและความคิดถึง นะ ความคิดมันค่อนข้างสับสน หรือว่าเป็นช่วงฟุ้งซ่านแบบมากๆนะ สับสนปนเปกันไปหมดทั้งทุกข์ทั้งเศร้าทั้งเหงาทั้งอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณพยายามเข้มแข็ง นะคะ คุณพยายามเข้มแข็งแต่สุดท้ายสิ่งที่แม่หมอเห็นคุณจะทำได้นะคะ คุณจะตัดสินใจได้ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณจะลุกขึ้นมาเด็ดเดี่ยวแล้วก็เข้มแข็งชัดเจนกับทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนกับปัญหาในที่มันเกิดขึ้น นะคะ เอ่อ จะกล้าคิดกล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมากๆด้วยนะคะ คุณเจอกับสถานการณ์ที่มันยากเจอกับเรื่องที่มันยากๆเข้ามาในชีวิต อืม รู้สึกเหนื่อยรู้สึก นะ เหนื่อยมากแต่ก็ต้องอดทนนะ แล้วก็จะฝ่าฟันมันไปให้ได้ด้วยนะ มาดูกันต่อนะคะ พลังงานคู่ของคุณบ้างคู่คุณเป็นยังไงนะคะ ชาววันพฤหัส โอ้โห อัศวินดาบ หกเหรียญ ให้พระ อืม ตัวของเขาอะเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนมาก อารมณ์ร้อน อารมณ์ร้ายนะคะ แล้วก็ชอบทำอะไรที่มันความรุนแรง หรือว่าการ มุทะลุดุดันมากๆนะคะ จะเอาอะไรเอาให้ได้ดั่งใจ ชอบลงไม้ลงมือด้วยเปล่าเนี่ยนะคะ อืม แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ บทที่จะโมโหอ่ะ คือต้องเอาให้ได้อะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ อืม ถ้าคุณทะเลาะกันนะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ในใจเขาอยากกลับมาขอโอกาส เขาอยากกลับมางอ เขาอยากกลับมาขอ ขอโอกาส ขออภัย แบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม มาขอความเมตตาจากคุณแบบนี้อะนะคะ เออ การแสดงออกของเขาคือแบบ ขอความเมตตา ขอโอกาส ขออภัย ขอโทษ ขอโทษคุณ ถ้าเขาแบบ เขาทำอะไรผิดเนี่ยนะ อืม แต่ถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของการงานนะ ถ้าก่อนหน้านี้การงานมีปัญหาหรือเขาเจอ หรือถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่ตัวเขาเองเป็นคนแบบนี้นะ เป็นคนที่มุทะลุหัวร้อนใจร้อนนะ ถ้าเขาเจอคนแบบนี้เนี่ย คือคน จ้องทำร้ายคนที่อิจฉาริษยาเขาเนี่ยนะคะ อืม เขาจะได้รับการช่วยเหลือนะ จะได้รับการช่วยเหลือแล้วเขาจะแก้ปัญหาได้ จะมีคนช่วยเหลือเขา เขาจะหาทางออกทุกสิ่งทุกอย่างได้นะ จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนดูแลและปกป้องเขาอยู่แบบนี้ก็ได้ มีคนให้คำปรึกษา แบบนี้เป็นต้น มาดูต่อ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์พวกคุณเป็นยังไงกันบ้างมาดูกัน โอเค ทะเลาะกันเลิกกัน นะคะ แต่สุดท้ายก็ยังรักกันมันมีพลังงานความเป็นคู่ การกลับกันเนี่ย ยังที่จะต้องอยู่เป็นคู่กันอยู่นะคะ เอาแต่ใจตัวเองมากๆนะ สุดท้ายแล้วเป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ที่แม่หมอเห็นเนี่ยนะ อืม การกลับมาขอเขาอยากกลับมาขอโอกาส แบบนี้เป็นต้นนะคะ เนี่ยมีความผิดหวัง ทะเลาะกันทำให้เสียอกเสียใจนะคะหรือการเลิกกันไปเลยก็ได้นะคะ อืม แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาติดต่อสื่อสารกันอยู่ดี กลับมาคุยกันอยู่ดี มันมีในเรื่องของความเอาแต่ใจอีโก้สูงมากๆนะ อย่างที่บอกแหละ จะเอาอะไร จะเอาอะไรเอาให้ได้หนึ่งใจ แบบนี้เป็นต้น อืม ขอดูสรุปหน่อยนะคะว่า ใครจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะช่วง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นมันยังมีความมั่นคงยังมีความรักความอะไรอาวรณ์กันอยู่นะ ลองมาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สามสิบ กันยายนนะคะ มาดูกัน สองถ้วยเก้าเหรียญ เอ้ยเก้าถ้วย <laughs> ขอโทษ สี่ดาบเอ้ยสี่ถ้วย เฮ้ยแม่หมอเป็นอะไรเนี่ย เจ็ดดาบแล้วก็สี่ถ้วย อ่ะสิบคทา <laughs> เออ ตลกนะพูดสับกันไปหมดเลย นะคะ โอเค มันมีพลังงานความเป็นคู่จริงๆเห็นไหม สองถ้วยขึ้นมาแต่สิ่งที่เห็นคือว่ามีเกณฑ์การทำลับหลังนะคะ บางคนอาจจะเจ้าชู้นะคะ ไปมีหลบๆซ่อนๆ หรือว่าการมีความสัมพันธ์ที่ซ้อนแบบนี้เป็นต้น ทำให้มันเกิดภาวะสี่ถ้วยขึ้นมา ความ งอน โกรธไม่ได้ดั่งใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม เนี่ยมันมีภาวะแบบนี้ขึ้นมาอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละนะ การทะเลาะกันของคุณอาจจะเกิดจากเรื่องของรักที่มันซ้อนความสัมพันธ์ซ้อนแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ เนี่ยการทำอะไรลับหลังการทำอะไรที่มันไม่เปิดเผยแบบนี้เป็นต้น หรือว่าคุณไปหรือว่าไม่คุณและเขาอะนะไม่รู้ไม่ทราบใครคนใดคนหนึ่งได้ หรือว่าอีกคนนึงนะแอบไปทำอะไรที่มันแบบ เอาแต่ความสุขความสบายของตัวเองอะแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเออหรือความเห็นแก่ตัวนะแอบไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ก็ได้ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ซ้อนนะเออจะมีเรื่องแบบนี้ก็ได้ด้วยแต่สุดท้ายมันเป็นยังไงมันก็ยังเป็นสิบ คทาอยู่ดีนะคะเออมันก็ยังมั่นคงยัง จริงจังต่อกันอยู่ดีนะมันมีพลังงานความเป็นสองถ้วยนะที่แม่หมอเห็นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานความเป็นคู่เนี่ยมันขึ้นมาเยอะมากๆนะต่อให้คุณทะเลาะกันยังไงเดี๋ยวมันก็ได้ กลับมาอยู่ร่วมกันนะสิคทาเนี่ยคืออาจคุณอาจจะมีภาระร่วมกันหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบร่วมกันก็ได้ที่มันยังไม่สามารถแยกกันได้หรืออะไรกันได้แบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะโอเคมาดูความรู้สึกกันบ้าง คู่ของคุณคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะมาดูกัน โอ้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีเลอเลิศที่สุดนะเป็นแม่ของลูกก็ได้นะเป็นคนที่แบบสวยมีเสน่ห์นะเขามองว่าคุณเป็นคนที่สวยเป็นคนที่หล่อก็ได้นะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะเลอค่าน่ะเออเป็นคนที่สำคัญเป็นคนที่แบบ อะไรประมาณนี้แล้วคุณล่ะนะคะเออคุณล่ะ คิดแล้วรู้สึกกับเขายังไงนะคะ เดท <laughs> อยากจะจบ อยากจะจบความสัมพันธ์ เนี่ยแหละอย่างที่บอกว่ามันมีปัญหากันไง นะคะเออไม่คุณก็เขาไม่เขาก็คุณนะที่ทำให้สลับกลับกันได้นะคะเออมันมีปัญมันมีปัญหากันในเรื่องเนี่ยอยากจะจบหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือคุณมองว่าคู่คุณเป็นคนเครียดก็ได้นะเป็นคนเครียดเป็นคนนิ่งเงียบเป็นคนเฉียบเฉียบแบบนี้ก็ได้เออหรือเป็นคนน่ากลัวได้เหมือนกันหมดโอเคก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ